เช็คด่วนกลุ่มเงินเข้า 1,000 บาทในวันที่ 10 มีนาคมนี้ จะมีกลุ่มไหนที่ได้บ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันนะคะ ก่อนรับชมก็อยากขอกำลังใจด้วยการกดไลค์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนข่าวสารด้วยนะคะ สำหรับในวันที่ 10 มีนาคม 2564 นี้นะคะ ก็จะมีกลุ่มหนึ่งนะคะที่ได้รับเงิน 1,000 บาทนะคะ ก็คือ 1 เลยกลุ่มคนพิการนะคะ ที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ จะได้รับเงินสดเข้านะคะ เดิมทีนะคะจะได้เดือนละ 800 บาทนะคะ ทีนี้ทางภาครัฐนะคะ ก็ได้ออกมาตรการใหม่นะคะ เพิ่มให้คนละเป็นคนละ 1,000 บาทนะคะ ก็คือจะต้อง เป็นผู้พิการนะคะ มีบัตรคนพิการ แล้วก็ อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ และสำหรับผู้ที่พิการนะคะ มีบัตรคนพิการ แล้วก็อายุ 18 ปีขึ้นไปนะคะ ก็เข้าบัญชีนะคะ ทุกวันที่ 10 นะคะ 800 บาท และอีก 200 บาทนะคะ จะเข้าให้ในวันที่ 22 นะคะ ของทุกเดือนในบัตรคนจนนะคะ สำหรับ ผู้พิการที่มีบัตรคนจนนะคะ และในส่วนของคนที่พิการไม่มีบัตรคนจนนะคะ ก็จะได้รับ 800 บาทเหมือนเดิมนะคะ ทีนี้กลุ่มต่อไปนะคะ ก็คือกลุ่มอุดหนุนเด็กแรกเกิดนะคะ เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดเนี่ย ทางรัฐบาลนะคะ จะโอนให้เดือนละ 600 บาทนะคะ สำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์นะคะ ซึ่งผู้ได้รับสิทธิ์ในณที่นี้นะคะ จะต้องเป็นเด็กแรกเกิดนะคะตั้งแต่ เกิดตั้งแต่ตุลาคมปี 2558 เป็นต้นไปนะคะ ก็คือ เริ่มจากเดือนตุลาคม 58 เนี่ย แต่ต้องไปลงทะเบียนนะคะ ใครเกิดก่อนตุลาคม 58 ไม่สามารถลงทะเบียนรับสิทธิ์ได้นะคะ แล้วก็ให้ลงทะเบียนตอนไหนก็คือลงทะเบียนหลังจากคลอดเด็กแล้วนะคะ ให้รีบติดต่อที่พมจ.ของจังหวัดนั้นๆเลยนะคะ ที่เด็กอาศัยอยู่นะคะ รีบเลยนะคะ จะได้ไม่เสียสิทธิ์นะคะ ทีนี้นะคะ ในส่วนของกลุ่มที่ 3 ก็คือกลุ่มผู้สูงอายุนะคะ จะได้รับโอนเงินทุกวันที่ 10 เหมือนกันนะคะ จะได้รับตามขั้นบันไดอายุเลยนะคะ ก็จะได้รับเดือนละ 600 บาทถึง 1,000 บาทนะคะ ใครที่ยังไม่ลงทะเบียนนะคะ ในงบประมาณปี 2564 นะคะ ก็ให้รีบไปลงทะเบียนนะคะ ก็มาบอกข่าวดีกันนะคะ สำหรับใครที่ยังไม่ทราบหรืออาจจะทราบแล้วนะคะ สำหรับคลิปข่าวนี้ก็ขอจบข่าวเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้าของข่าวอื่นๆจะรีบนำมาแจ้งนะคะ สวัสดีค่ะ